บทเพลงพระราชนิพนธ์สายธารความผูกพัน เพลงยิ้มสู้ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พระราชนิพนธ์พระราชทานเพื่อสร้างขวัญกำลังใจแก่คนตาบอดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ยิ่งกว่านั้นได้พระราชทานพระเมตตาทรงสอนเนื้อร้องทำนองวิธีเล่นดนตรีจนถึงทรงโปรดให้นักเรียนตาบอดได้เล่นดนตรีถวาย ดนตรีพระราชทานและพระมหากรุณาธิคุณจึงเป็นประหนึ่งแสงสาดส่องความอบอุ่นให้แก่หัวใจของผู้อยู่ในโลกของความมืด นอกจากเพลงยิ้มสู้แล้วได้พระราชนิพนธ์เพลงพระราชทานแก่ปวงชนชาวไทยมาโดยตลอด เพลงพระราชนิพนธ์จึงเป็นส่วนหนึ่งที่สร้างสายธารแห่งความผูกพันระหว่างพระองค์กับปวงชนชาวไทย ดังมีพระราชดำรัสเล่าถึงเพลงสายฝนความตอนหนึ่งว่า เมื่อแต่งมาเป็นเวลาหกเดือน หม่อมเจ้าจักรพันธ์ได้เขียนจดหมายมาบอกว่ามีความปลาบปลื้มใจเพราะว่าท่านไปเชียงใหม่เดินไปตามถนนได้ยินเสียงคนผิวปากเพลงสายฝน ก็เดินตามเสียงไป เข้าไปในตรอกซอกแห่งหนึ่งก็เห็นคนกำลังซักผ้าแล้วก็มีความร่าเริงใจ ผิวปากเพลงสายฝน แล้วก็ซักผ้าไปด้วย ก็นับว่าเป็นสิ่งที่แสดงถึงว่ามีประสิทธิภาพสูงซักผ้าได้สะอาด ในเวลาเดียวกันทรงเป็นผู้นำและองค์อุปถัมภ์ด้านดนตรีของไทยอย่างกว้างขวาง แม้ทรงพระปรีชาสามารถด้านดนตรีสากลแต่ทรงเอาพระราชหฤทัยใส่ในการส่งเสริมอนุรักษ์และพัฒนาดนตรีไทยได้พระราชทานพระราชดำรัสและพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ให้จดบันทึกดนตรีไทยเดิมเป็นโน้ตสากลเพื่อให้การฝึกหัดดนตรีไทยได้สะดวกยิ่งขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น พระราชทานพระบรมราชานุญาตให้นำเพลงพระราชนิพนธ์มหาจุฬาลงกรณ์ ซึ่งพระราชนิพนธ์เป็นเพลงไทยสากล มาปรับสำหรับเล่นด้วยเครื่องดนตรีไทย ด้านนาฏศิลป์ทรงสนับสนุนรักษาเอกลักษณ์นาฏศิลป์ท้องถิ่นและนาฏศิลป์หลวงโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตั้งการพระราชพิธีพระราชทานครอบประธานประกอบพิธีไหว้ครูโขนละคร และต่อท่ารำเพลงหน้าพาทย์วงพระพิลาป โปรดให้จัดการแสดงนาฏศิลป์ในพระราชพิธีต่างๆและในโอกาสทรงต้อนรับพระราชอาคันตุกะ เป็นการช่วยอนุรักษ์นาฏศิลป์ไทยให้เป็นสีสง่าแก่บ้านเมือง ทั้งหมดล้วนเป็นประจักษ์พยานอย่างดีถึงพระราชอัจฉริยภาพด้านดนตรี ทรงเป็นองค์อุปถัมภ์ดุริยางคศิลป์และนาฏศิลป์ไทยให้ดำรงคุณค่าความเป็นเอกลักษณ์ของชาติสร้างความวัฒนาด้านจิตใจแก่ปวงชนชาวไทยตลอดไป